เรื่องนี้มันแบบไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะหลายๆคนก็แบบลบหลู่ผมก็แบบถ้าคุณไม่เชื่อก็แบบเงียบๆไปก็ได้นี่มันมีกรณีอยู่ครับคุณปอนนะครับเป็นดารานักแสดงนะครับเธอเนี่ยบ่นนะครับประมาณว่าเออเนี่ยเธอเนี่ยไม่ค่อยมีงานในวงการบันเทิงเลยก็อาจจะเข้าใจได้นะครับมันมีโควิดแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนไปเนาะเมื่อก่อนคนอาจจะดูทีวีช่องแบบช่องสาม เจ็ด ห้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเยอะเลยมีทั้ง YouTube มีทั้ง Netflix มีทั้งนู่นนี่นั่นช่องชาวจีนก็เข้ามาเยอะแย่งงานหรือว่าแย่งอัตราส่วนในการดูของผู้ชมเนี่ยไปใช่ไหมครับนักแสดงเนี่ยต้องปรับตัวครับเธอเนี่ยก็พยายามปรับตัวมาหลายๆอย่างนะครับจนล่าสุดนะครับเธอเนี่ยได้มีการไปศัลยกรรมนะครับเรื่องใบหน้าของเธอเนี่ยนะเป็นพวกจมูกพวกอะไรพวกนี้นะครับและเธอรู้สึกว่าหลังจากที่ศัลยกรรมแล้วเนี่ยเพื่อปรับโหงวเฮ้งนะครับไม่เชื่อความสวยงามนะครับเพื่อปรับโหงวเฮ้งตามที่เธอแบบไปเช็คไปตรวจสอบมาเนาะแล้วเธอปรากฏว่างานเนี่ยเข้ามาหาเธอเยอะขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยแบบโอ้โหแทบจะไม่มีงานเลยแต่หลังจากที่ปรับโครงสร้างหน้าโดยการศัลยกรรมแล้วเนี่ยงานเข้ามาหาเธอเนี่ยค่อนข้างหลั่งไหลเลยครับซึ่งเธอก็มองว่ามันก็แบบน่าจะเป็นที่โหงวเฮ้งของเธอที่ปรับเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็แบบ นานาจิตตังนะครับผมว่าไม่เชื่อเนี่ยอย่าลบหลู่นะครับแต่ก็เข้าใจแหละมันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยอาจจะเป็นที่จังหวะและก็โอกาสแต่ส่วนเนี้ยมันอาจจะช่วยบ้างไม่เยอะก็น้อยนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยการที่เธอใช้รูปร่างหน้าตาในการหากินเนาะการที่เธอไปปรับหรือศัลยกรรมมาเนี่ยมันอาจจะดูดีขึ้นทำให้ผู้จัดเนี่ยเลือกเธอมาเป็นนักแสดงเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องดวงเรื่องโหงวเฮ้งเนี่ยมันก็บ่งบอกนะ คือปัจจุบันนะเพื่อนๆอาจจะแบบเคยได้ยินแหละบริษัทมหาชนบางบริษัทนะครับเขาเลือกที่จะรับคนหรือว่าสัมภาษณ์คนและตัดสินใจจะรับหรือไม่รับเนี่ยบางครั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับหน้าตาโหงวเฮ้งเหมือนกันนะครับเขาดูว่าแบบไปรอดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอย่างเครือเจ้าสัวอย่างเงี้ยบางตำแหน่งเนี่ยเขาก็เลือกในเรื่องของหน้าตาแล้วก็โหงวเฮ้งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาโหงวเฮ้งเนี่ยมีส่วนไม่มากก็น้อยนะครับไม่เชื่อเนี่ยอย่าลบหลู่จริงๆครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับมันก็ อาจจะเป็นองค์ประกอบครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอาจจะแบบเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการมีรูปลักษณ์ที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่มากขึ้นคนหน้าตาไม่ดีก็ไปเป็นดาราไม่ได้ใช่ไหมยกเว้นดาราตลกหรืออะไรก็ว่าไปอย่างเนาะถ้าเกิดว่าคนหน้าตาไม่ดีสัมภาษณ์งานพร้อมกับคนหน้าตาดีแน่นอนครับเขาต้องรับคนหน้าตาดีเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ครับเรื่องนี้มันส่งผลจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ